โอ้ มาถึงก็ ไม่เยี่ยวเลยนะหัวหน้าจร๊ย มาทิ้งหลักฐานไหมครับ <laughs> เอ๊ะบอกเราว่าวันนี้บทเสร็จดอกว่าซะดีนะมาทันกำลังย้ายรถพอดีครับ เจ๊คนสวยขา
โอ้โห
ห่วยคือดูแท้
กินครับ
กินมะขาม เอาอะไร กาแฟหรือว่าลิโพ
เข้ามาแต่บักขาม
หัวหน้าจร๊ยก็มาถึงหน้างานใหม่นะครับ ไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะอู้
อะไรครับอะไร
ค่าแรงใช่ไหม ผมไปถามหัวหน้าจร๊ยก่อนว่าตรงนี้เขามาทำอะไรนะแล้วก็จะเอากาแฟให้ด้วย
กูไงที่กูกินกาแฟเลยเนาะ
เอาก็ให้กินแต่กาแฟก็ได้ดีนี่ต้ามันเอาลิโพไปแล้วเนาะ เปลี่ยนกันวะ พวกพี่มาทำอะไรนะตรงเนี้ย
ไม่บอก
นี่บอกสักคำก็ได้
ไม่
นี่บอกสักน้อย
ไม่ใช่ตรงไหนของไป
เจ๊ของเจ๊มันเพิ่งส่งมาหรือว่าไง ไอ้นั่นอะ
มา
ของผมมันถ้ามันเข้าไปดูมันเป็นภาษาไทยเลยมันแปลภาษาไทยให้ด้วย ของเจ๊ไม่มีอ่ะ
ต้องไปกดเป็นแกแปล
ลองเหรอ ลอง
ฝรั่งแปลเว้ย
อ้าว ถ้าก็แพ้มันไทยดิ
ใช่ไหม <laughs> โอ้อันนี้ก็ ย้ายจากสระหลวงมาครับผม เอากาแฟให้หัวหน้าจร๊ยกินแบบให้ดีดไปเลย <laughs> วันนี้2กระป๋องแล้ว
ไม่ ตอนไหน
ก็เข้าไปตอน เพราะว่าเขาจะพากันไป
โอ้โหลงแล้ว ลงมาแบบนิ่มนวลครับหัวหน้าจร๊ย ไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะถามแล้วหัวหน้าจร๊ยไม่บอก รถเจ้าของเด้อลูกพี่ อ๋อ เจ๊หนีดิ รถหัวหน้าจร๊ยทำลาย ไม่รู้ว่าหัวหน้าจร๊ยนี่มาทำอะไรนะตรงนี้ย้ายรถมาจาก สระหลวงครับ
เอาไปเลย เย่หัวลงไปตรงเนินนั่นแหละ ให้มันทิ่มลงไป เออใส่เกียร์สองทางไว้ด้วยใส่เกียร์สองทางไว้ด้วย
เอาสั่ง โอ้ ขยันเดินครับ ไม่รู้เดินใกล้เดินไกลนี่เดินอย่างเดียว <laughs> หัวหน้าจร๊ย โดดตะตุงก็มาเถอะ ไม่รู้ว่าเดินไปไหนนะ เดินไปไหนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม โอ้ เดินไกลแท้ เดี๋ยวเด้อระวังรถเดี๋ยว ลูกพี่รถมา เดี๋ยวครับระวังครับรถ อยู่ข้างถนนเลย เดี๋ยวลุงหัวหน้าจะโรยลบให้ก่อน ไป มาเคลียร์ลิงเหรอ โอ้ดันแล้วครับหัวหน้าจร๊ย เฮ้ยระวังป้ายเขาด้วยลูกพี่ อะไรครับดันอย่างเดียวครับ ดันไปแล้ว สงสัยว่ามาเคลียร์ลิงไม้ตรงนี้หรือเปล่า นี่ครับจวดจวดหัวหน้าสายโหดจริง ไปดันไป โอ้งานนี้ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับไม่เคลียร์ลิงป่าเศษไม้หรือเปล่า ไม่รู้ยังไงครับหัวหน้าจรวยไม่บอกไง ติดข้างทางครับรถก็สัญจรตลอดนะพี่น้องนะ ผู้ดันไปแล้ว อ่ะเจ้าของที่หรือเปล่า <laughs> เจ๊ถอยเด้อเจ๊ ระวังนะ
เจ๊ว่าหารถ
หัวหน้าจรวยแบบเหมือนว่าอารมณ์ไม่ดีด้วย ฮะ
เธอช่างกล้าว่าหัวหน้าเราไม่ดี
<laughs> อารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดีก็จะยุใส่เธอแหละกับตาตูม
เจ๊อันนี้เขามาทำอะไรครับถามเจ๊ดูกว่าถามหัวหน้าจรวยหัวหน้าจรวยไม่บอก โอ้
ปั้นคันอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่ไหม ปั้นคัน
พันครั้งต่อ
อ๋อ
งานชั่วโมงจ้า
ทำชั่วโมงเหรอ ทำชั่วโมงครับ โอ้หัวหน้าจรวยนี่ สุดยอดเลย แต่ใครผ่านมาเส้นนี้ก็ต้องระวังด้วยนะ ย้ายรถมาทำชั่วโมงครับ
แกตกรถเอาไปเอาไปก็บอก
อู้ นี่เจอตอ อู้ โอ้มาทั้งเสาเลย อู้โหด แล้วก็นี่ครับเป็นเบื้องหลังของเจ๊พึ่งการถ่ายคลิปนะ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วแกจะพูดมือก็จะรำไปด้วย โอ้ งานชั่วโมงงานชั่วโมง ได้การได้การครับ ตอต้องงัดตอออกก่อนหรือเปล่า นี่ นี่ โอ้ งัดต่อครับ ตุ้ม ฮะ น้ำ ลูกอะไร โอ้ไม่เห็นหรอก
ลูกอะไรนะ
ไปโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับเอาไว้เจอคลิปหน้าครับผม